ราศีใดในช่วงนี้ระมัดระวังความขัดแย้ง
ถ้าอยากรู้เรื่องราวดวงชะตาของคุณเต็มๆ แอดมาที่ Line @Pro88s
ราศีแรก ชาวราศีมังกร ราศีที่สองนะคะก็คือ ชาวราศีเมษค่ะ และราศีที่สามนะคะก็คือ ชาวราศีกัน ชาวราศีมังกรนะคะได้ไพ่5ดาบ 5ดาบต้องพึงระมัดระวังความขัดแย้ง การพูดการเจรจาที่ไม่ลงรอยกัน หรือให้ระมัดระวังคนเห็นแก่ตัว และคนเอาเปรียบ ในช่วงนี้ชาวราศีมังกรนั้นอารมณ์ค่อนข้างจะร้อน รุนแรง และบางคนไม่ค่อยมีเหตุผล ในช่วงนี้ทำอะไรต้องใจเย็นเข้าไว้เลยนะคะ และราศีที่2ก็คือ ชาวราศีเมษค่ะ ชาวราศีเมษค่ะได้ไพ่ราชาถือดาบขึ้นมา ราชาถือดาบเนี่ยต้องระวังเลยนะคะ อารมณ์ร้อน ความใจร้อน อาการครุ่นคิดนะคะ และอารมณ์ที่อยากจะเป็นช้างเท้าหน้า อารมณ์ตรงนี้นี่แหละค่ะ บางทีเนี่ยไม่ค่อยยอมรับฟังเหตุผลของใครเลย สุดท้ายเนี่ยจะมีความขัดแย้งได้ง่ายๆ และราศีที่3นะคะก็คือชาวราศีกันค่ะ ชาวราศีกันได้ไพ่ราชินีถือดาบขึ้นมา ต้องพึงระมัดระวังเรื่องของคำพูดด้วยนะคะ ปัญหาจุกจุกจิกจิก การพูดการคุยการเจรจา บางอย่างบางเรื่องไม่ถูกใจ ก็อารมณ์ร้อน ช่วงนี้ค่ะ ชาวราศีกันเนี่ยต้องพยายามปรับอารมณ์แล้วก็ความนึกคิดของตัวเองให้มากค่ะ ทำอะไรก็แล้วแต่ต้องใจเย็นเข้าไว้จะดีที่สุดนะคะ
ร่วมสนุกลุ้นรางวัลได้ที่ Line @Pro88s.